You wanna look this way, Silas? No.
บอกให้ใช้คุณ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
No.
ไซร่าจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ มา
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเริ่มเลยค่ะ อาดิวค่ะพูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะในที่สุดก็สำเร็จแล้ว
ก็ก็ฟูมฟักมานานค่ะ แล้วก็แล้วก็กว่าจะกว่าจะเสร็จกว่าจะมีทุกวันนี้ก็ใช้ใช้เวลาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอสำเร็จเราก็ค่อนข้างชื่นใจ
ถามแรงบันดาลใจหน่อยในการทำแบรนด์นี้
จริงๆแรงบันดาลใจก็มาจากพอเรามีลูกอะเนอะพอเรามีไซรัสอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำแบรนด์ที่เราจะได้ไม่ต้องออเดอร์ออนไลน์ต่างประเทศแล้ว อยากได้แบบแบรนด์ที่ค่อนข้างแบบว่า ดีให้ลูกเราใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs>
ก็เลยเป็นที่มาของแคมเปญแม่ไม่ยอม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเล่า
จริงๆแคมเปญแม่ไม่ยอมอะค่ะแฮชแท็กแม่ไม่ยอมมันก็มาจากว่า ไม่ใช่แบบว่ามีดราม่าอะไรนะ แต่ก็คือเหมือนกับว่าแม่จะไม่ยอมให้ลูกต้องเจอมลภาวะนะ แม่จะไม่ยอมให้ลูกต้องแบบว่า เออไม่กล้าออกไปข้างนอกนะ ก็คือแม่จะไม่ยอมอะไรประมาณนี้ค่ะ
จริงๆแล้วดิวคาดหวังกับธุรกิจนี้ไว้ยังไงบ้าง
จริงๆดิวอยากให้ทุกคนที่ได้ใช้แล้วใช้แล้วกลับมาบอกว่าดี ไม่ใช่คาดหวังว่าแบบโอ๊ยเราจะต้องได้เงินเยอะหรืออะไรแบบนั้นแต่อยากแบบเอาอะไรดีๆ ให้กับเด็กๆได้ใช้ได้กับคุณแม่ยุคใหม่ได้ใช้มากกว่า
แสดงว่าในอนาคตก็จะต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอีก
ก็ก็มี plan ว่าจะมีค่ะใช่
ลงทุนไปเยอะไหมฮะ
ลงทุนไปก็ประมาณหนึ่งใช่ประมาณหนึ่งค่ะ
บอกไม่ได้เนาะ
บอกไม่ได้ค่ะ
อ่ะคุณสามีเขาช่วยอะไรเราไหมฮะ
เอ่อถามเขาไหมเออ they they ask you that like did you help me anything about the brand?
Oh, it was all her. I didn't I didn't do anything. It was all her. From the very beginning until the end.
ใช่ ใช่ค่ะก็คือเขาก็บอกว่าต้องแปลให้ใช่ไหมก็คือก็ต้องบอกว่าแบบเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไรมากเลย ทุกอย่างก็คือแบบดิวทำด้วยตัวเอง แต่เขาก็แบบเขาก็ก็ยกให้เป็นดิวอะไรแบบเนี้ยให้ดิวทำ
ดิวถามให้หน่อยว่าเขาเห็นความสำเร็จของภรรยาของเขาในวันเนี้ยเขารู้สึกยังไงบ้าง
What do you feel about today when you see everything?
I think it's a very great success and I wish her all the best. I think everyone can see that she really cares about baby and it's the perfect product for everyone to use that has a family at home that want to protect their kids.
So yeah, very successful day for her.
ใช่ ก็คือเขาก็บอกว่าทุกอย่างมันก็ดีแล้วเขาก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็จำไม่ได้เนาะตอบยาวมากเลยอ่ะเออ
รวบๆเอา
เออก็รวบๆก็เหมือนประมาณว่าก็ขอให้ทุกอย่าง success เพราะว่าเขาก็เห็นว่าดิวอะแคร์เกี่ยวกับเด็กมากจริงๆแล้วกว่าจะแบบทำทุกอย่างเสร็จมันก็ใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาก็ขอให้ทุกอย่างโอเคไปได้ด้วยดี
แต่โฆษณาก็เอาลูกชายมาเล่นด้วยครับเป็นไงบ้างครับส่วน
ใช่ ใช่ก็ก็ทางก็เล่นได้เห็นไหมล่ะแล้วก็แบบว่าทำงานหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
โอ้อยากให้ดิวเล่าถึงบรรยากาศเบื้องหลังหน่อยว่าแบบเขามี
ใช่
ถ่ายยังไงยังไง
งองแงหรืออะไรยังไงบ้าง
ไม่งอแงเลยนางก็คือแบบไม่ได้งอแงเลยสักนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำงานเก่งกว่าแม่ใช่ก็คือแบบแม่แต่งหน้าอยู่เลยหกโมงเช้านางก็แบบไปถ่ายแล้วอะตั้งแต่หกโมงเช้าก็เลยไม่มีอะไรเลยอ้าวตอนเนี้ยหาวละ
แต่ว่าต้องต้องแบ่งเวลาเบรกยังไงแบบว่าให้เขาบ้างอะ
เราก็จะมีเวลานอนของเขาก็คือรอบสิบเอ็ดโมงแล้วก็รอบบ่ายสามพอเขานอนแล้วเขาตื่นเสร็จปุ๊บก็ทุกอย่างเขาก็พร้อมทำงาน
แล้วถ่ายออกมาทั้งสี่สี่ตัวเนาะแต่ว่า
ใช่ค่ะสองวันในการถ่ายทำค่ะใช่ค่ะ
สองวัน รับลื่นดี
ราบรื่นด้วยดีทำงานง่ายง่ายมากมากมาก stand-in ไม่ได้ใช้อะอย่างนั้นเลย
เรียกว่าเป็น
ธุรกิจครอบครัว
อ่าเป็นพรีเซนเตอร์ตลอดชีพ
ดีก็แรก
ใช่เพราะจริงๆแบรนด์เนี้ยต้องบอกก่อนว่าก็ทำให้เขาอะเออไม่ได้ทำให้ใครอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาก็ถ้ามันเริ่มได้ด้วยดีแล้วก็จบได้ด้วยดีเราก็ happy
อย่างเงี้ยก็มีอีกสักคนสองคนมาให้ช่วยใช้แบรนด์นี้เนาะ
ถามเขาไหม
อ่าดิวถามไปก่อน
Do you want Do you want more baby?
We'll see. We'll see.
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอดูอะไรประมาณนี้ว่าจะเป็น
ดิวโอเคไหม
ก็ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็เดี๋ยวรอดูค่ะตอบเหมือนกัน Did you plan for the baby? Like how many baby that you want, or do you have any plan about the baby?
Either just one or three.
ค่ะไม่หนึ่งก็สาม Why don't why, why not two?
ก็สองปีแน่
I don't know. It's just either just either just just either just either just this guy is enough or we go all the way.
Just two. Just two. ก็คือก็เขาก็บอกว่าก็อาจจะแค่คนนี้เลยหรือไม่ก็ไปให้สุดอะไรประมาณนั้น
แต่ limit ก็คือสาม
ใช่แต่แต่ไม่หรอกเราต้องกลับไปคุยกันก่อนคำถามนี้
ๆค่ะ
Do you want a girl?
Yes. Yeah. Really want a girl.
ก็ต้องแล้วล่ะ
ใช่อยากได้มากใช่อยากได้ลูกสาวมากไม่ได้มี limit เลยเพราะเราก็ปล่อยทุกเรื่องเป็นเรื่องของธรรมชาติถ้ามีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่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 ก็ก็ไปมาก็มาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบถึงขนาดพร้อมปั๊มอะไรขนาดนั้น
ให้ดิวฝากถึง
ฝากผลิตภัณฑ์นี้จ้ะ
เขาออกไปได้ไหม
ฝากฝากก่อนฝากก่อน
โอเคอ่ะอ่ะ say something first <laughs> ก็ยังไงนะคะก็ฝากแบรนด์ Babylu ด้วยนะคะก็เป็นแบรนด์ที่ถึงจะมาทีหลังแต่มั่นใจว่าเรื่องการดูแลของ Babylu เนี่ยเราไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะอ่ะ say something about Babylu before you go.
Like what you want people?
Um, they have seven products. All are great. Go out and buy it.
เออ โอเค ขอบคุณ ไซรัส ไซรัส ไซรัสไม่รู้เรื่องอะดิ ไซรัส โอเค ขอบคุณค่ะ อ่ะ ให้เขาไปก่อนได้ไหม โอเค done thank you baby โอเค มา
ที่เพิ่งจบไป
ค่ะ ใช่ จบหมดแล้ว ก็จบในแบบที่เราพอใจ happy โดยที่เราไม่ต้องไปศาลเลยสักครั้ง
เลย
สักครั้ง
เออ
ก็ค่อนข้าง happy
ดิวค่อนข้างโล่งโล่งอกเหมือนกันเนาะที่มันจบสักที
เอาความเป็นจริงดิวค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่าตอนจบจะต้องเป็นแบบไหน แล้วก็ไม่ได้เรียกว่าโล่งอกหรอก เพราะว่าดิวเชื่อว่าคนที่จะพูดยังไงดีอะคือดิวรู้อยู่แล้วว่าปลายทางมันจะเป็นยังไง และในระหว่างทางคนที่ suffer อะมันไม่ใช่เรา ดังนั้นอะมันก็เป็นเรื่องของ karma ที่แบบว่าใครทำอะไรก็ต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองต้องทำ ดังนั้นเราก็ลอยตัวเหนืออากาศอยู่แล้ว เป็น feel นั้น อะไรนะคะ
คือพี่ดิวค่อนข้างมั่นใจที่จะต้องชนะคดีอยู่
ถ้าไม่ชนะไม่ฟ้องแน่นอน
กี่กี่ปีได้ครับที่ใช้เวลาเวลาในการ
ใช่ไม่ชนะ ใช่ปะ
นานมากนานมาก
คือเอาจริงๆนะดิวดิวไม่ได้นับเลยอ่ะ แต่ดิวก็แต่ก็คือพอมันจบแล้วอ่ะ มันก็เป็นโหมดที่แบบว่า โอเค ก็ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย จะค่อนข้างเห็นว่าดิวจะค่อนข้าง chill กับเคสนี้ เพราะว่าดิวเชื่อว่าการที่คนทุกคนต้องไปศาลรายงานตัว หรือว่าต้องมานั่งพูดอะไรอย่างเงี้ยตลอดระยะเวลาเกือบสองปีอ่ะดิวว่ามันไม่ใช่เป็น mood ที่มัน happy อยู่แล้ว ดังนั้นก็คือใครทำอะไรก็ได้แบบนั้น
แต่
อย่างดิวเองพอใจกับคำตัดสินของศาลในเรื่องของในแง่
แพง
ค่าตอบแทนค่าชดเชยอะไรอย่างเงี้ย
goal ของเราตอนแรกอะค่ะ เราไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อค่าตอบแทนอยู่แล้ว แล้วต่อให้เราได้ค่าตอบแทนมาเราก็บริจาคหมดทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นเราก็เราก็อะไรก็ได้เราก็ happy อยู่แล้ว
แล้วตอนนี้เขาเขาได้ชดใช้เงินที่เขาที่ศาลสั่งให้ครบหรือยัง
ชดใช้แล้วค่ะ
เราดิวก็ได้เอาไปแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ถ้าถ้าถ้าคนจะเห็นตามเพจเราก็ทำบุญตลอดอยู่แล้ว หรือว่านำทำนั่นทำนู่นทำนี่ก็ตามนั้นเลย
เรียกว่ามันก็เป็นพิสูจน์ให้หลาย ๆ คนเห็นว่าตลอดระยะเวลาที่เกิดเรื่องมาจนมาถึงตอนเนี้ยคือเราก็เป็นฝ่ายที่แบบเหมือนโดนกระทำมาตลอด
คือเราโตขึ้นแล้วแหละ พอเราโตขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบการที่ต้องมานั่งทำอะไรผ่านสื่อโซเชียลมันต้องค่อนข้างมีสตินิดนึง แล้วก็มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ยุคเมื่อก่อนแล้วที่ว่าแบบอยากทำอะไรก็ทำเป็นเกรียนคีย์บอร์ดหรืออะไรสมัยนี้ จริง ๆ แล้วมันมีมานานแล้ว แล้วเราก็เรียกได้ว่าเป็น study case ให้กับใครที่โดนอะไรที่มันไม่แฟร์ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็เราก็ออกมาสู้กลับใน way ของคนที่มีมันสมอง
อืม
แบบนั้นมากกว่า
อย่างในระหว่างนั้นได้มีโอกาสเจอกับเขาไหมคะ ไม่ว่าจะที่ศาลหรือว่าในงานอื่นๆ
ไลฟ์สไตล์เราไม่ตรงกันอยู่แล้วค่ะเราเป็นคุณแม่ เนาะเราท่องเที่ยวต่างประเทศ
ดิวก็คือไม่ได้ทางนั้นแล้ว
ใช่เราก็ดิวคิดว่าวงโคจรเราน่าจะ
หลุดละ
ไม่ได้อยู่ร่วมกันหรือว่าจะมาเจอกัน ค่ะอยากเจอดิวก็ต้องมางานที่พารากอน
แต่เห็นแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์เนาะว่าเอ้ยเราก็ดีใจกับทางเราด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยในส่วน
จริงๆดิวว่าก็มีคนเชียร์เยอะเชียร์เยอะแล้วก็อยากอยากรอดูผลของกรรมว่ามันจะทำหน้าที่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบให้กำลังใจเรา แล้วก็พอมันมาวันนี้แล้วเราก็ไม่ได้โล่งไม่ได้รู้สึกอะไรก็เห็นเห็น มันเห็นเห็นอะเข้าใจปะมันไม่ต้องพูดเยอะอะเรื่องบางเรื่องมันแบบอืมก็เห็นก็เออตามนั้นที่เห็นอะไรอย่าง
เหมือนความความเป็นแม่มันทำให้ดิวใจเย็นลงคือแบบปรับการใช้
ก็ด้วยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความเป็นแม่หรอกดิวว่ามันคือเหมือน เหมือนเราเห็นค่าในชีวิตของเราขึ้นแล้วเราก็เห็นค่าในเวลาของเราขึ้นนะว่าแบบว่า ว่า ว่า อะไรที่มัน มันไม่ใช่หรือมัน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 เป็นเรื่องที่ไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรต้องทำอีกเยอะที่มันมีค่ามากกว่านี้เราเกิดผลประโยชน์ แล้วเกิดผลดีต่อคนรอบข้างมากกว่านี้เข้าใจปะ
ดิวรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นไหมแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนดิวดิวอาจจะแลกไปเลยแบบยอมแลกไปเลยแต่ครั้งเนี้ยเราแบบ
ถ้ามันคุ้มแลกดิวแลกนะ แต่ถ้ามันไม่คุ้มอ่ะ
<laughs> เออ
ถ้ามันห่างเยอะอ่ะ
เออ
ก็ไม่รู้จะแลกทำไม
เออ หลังจากนี้มันจะมีอะไรอีกไหมที่เราจะต้องแบบเกี่ยวกับศาลขึ้นลงขึ้นศาลเลยนะไม่มีแล้วเนาะ
ก็ เราไม่รู้เราไม่มีแต่เขาอะไม่รู้
เออไม่มีแล้ว
<laughs> ใช่
ก็
แล้วเคสเคสอื่นๆก็ไม่มีเหมือนกัน
ดิวไม่ค่อยโดนดิวไม่ค่อยโดนใครทำอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะในใจจริงๆแล้วแล้วต่อให้แบบคนมาคอมเมนต์ในไอจีดิวก็ไม่ไม่ค่อยมีใครเมนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่งเจอคนแรกแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วเพราะว่าเราก็ได้โต้ตอบกลับแล้วคนก็เห็นแล้วไงว่าในเวของแม่ไม่ยอมเป็นยังไง
ถามถึงเรื่องไอดอล ถามถึงเรื่องไอดอลภาคพื้นทะเลกลับมา comeback
ค่ะ
มารีเดือดอีกรอบหนึ่ง
ใช่เราก็แบบว่าพอเราผอมลงแล้วเราก็
เอาเลย
สักนิดอะไรอย่างนี้ใช่แล้วก็ขอสักหน่อย
กลับมาทวงบัลลังก์
ก็ไม่ได้ถึงขนาดทวงบัลลังก์หรอกเราก็แบบว่าเราก็เราก็ชอบอ่ะเออมันก็เป็นเราอะเนาะ
อ่าฮะพอใจกับรูปร่างล่าสุดยังนะตอนนี้
ก็ก็ไม่ได้พอใจแล้วก็ไม่ได้ไม่พอใจก็ ก็รูปร่างแบบไหนก็ไปในบริบทแบบนั้น
อ่าฮะ
รูปร่างอวบๆหน่อยก็แต่งตัวแบบเป็นคุณแม่ที่น่ารักส่งลูกเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> รูปร่างแบบสามารถใส่ชุดว่ายน้ำได้ก็ขอกลับไปเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะง่ายๆสบายๆก็พอ
ก็ไม่ ถึงขั้นว่าจะต้องกลับไปเหมือนสมัยแบบว่ายังไม่มีน้องอะไร
เป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดแล้วก็เชื่อว่าสามีก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
สามีเอาแค่สามีรักก็พอ
ใช่ ก็ใช่แคร์สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนาะ
เคยถามเขาไหมว่าแบบเขาชอบเราแบบในในประมาณรูปไหนอะไรเงี้ย
เขารักเรา
ยังไงเขาก็รักเรา
เขาไม่ได้ชอบเรานะเขารักเรา
โอเค อันนี้ดิวอันนี้มันเป็นเหตุผลที่แบบก็ยังไม่พร้อมที่จะมีคนที่สองไหมเพราะว่ากว่ามันจะลดมาได้อ่ะ
ไม่หรอกดิวว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเนาะแล้วเราก็อยากเต็มที่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นไซรัสหรือว่าอะไรแล้วก็ในด้านการงานของเราด้วยจริงๆแล้วอะคุณเซฟอะดิวว่าเขาเขาพร้อมแล้วแหละแต่เราอะเราก็ยังมีหลายๆอย่างที่เราอยากทำให้เต็มที่อยู่ดังนั้นก็ก็ให้มันเป็นเรื่องของเวลาไปอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เขาบอกว่ามีสามแล้วก็ทีเดียวสองไปเลยปะ
อ้าว
ใช่
แฝด
ทีเดียวไปเลยทีเดียว
ทำไปเลย
ไม่ไม่ไม่นางก็คือธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่
ก็แบบว่ารอให้ธุรกิจอะไรทุกอย่างลงตัว
ใช่ค่ะใช่
รอบนี้จะอยู่เมืองไทยนะ
ไปไปมามาตลอดหรือว่าจะไปไปมามาอยู่บ้างไม่อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็
มีแฟนไปดีเมื่อไหร่ตอนนี้
ก็เอาจริงๆนะสมมติว่าอย่างปีเนี้ยที่นับอย่างเงี้ยอยู่ไทยไม่ถึงสามเดือนเลยดิวก็ไปแล้วมันก็ไม่ได้ไปไต้หวันด้วยก็ไปที่อื่นด้วยไปเที่ยวด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยด้วยลูกเรายังเล็กแล้วเรายังมีเวลาใช้ กับเขาอยู่อะไรเงี้ยก็ก็ไปแค่นั้นเอง
เรียกว่าถ้าไซรัสเข้าโรงเรียนก็อาจจะแบบอยู่กับที่มากขึ้นไหม เขาเรียนต่างประเทศอยู่แล้วใช่ไหมถ้าจะเรียน
เข้าใจว่า เขาเขาเรียนที่ไทยก่อนแค่สักพัก เนาะแล้วก็เราก็มี plan อะไรอีกไกลให้กับเขา แต่ดิวก็ไปไปมาๆนี่แหละค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากเลย
เดี๋ยว insert แป๊บนึงนะคุณแม่
ดิวกล้องนี้นะ ครับ
ที่กล้องนี้หน่อย
พี่เดียวขอกล้องนี้เลยค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
แม่ขอเก้าอี้หน่อยนะคะ